เรื่องของนางงามกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะต้องพูดนิดนึงแล้วกันเพราะว่าวันก่อนเนี่ยน้องแอนชิลีพอถึงประเทศไทยมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอบคุณพี่ๆสื่ออะไรต่างๆว่ากันไปรวมไปถึงเปิดใจด้วย
ค่ะ อืม
อืม
เชื่อว่าหลายคนนี้นะคะแฟนนางงามเนี่ยน้องบอกว่ารู้ว่าทำให้หลายคนผิดหวังก็เลยออกมาตั้งโต๊ะขอโทษกันไปคุณผู้ชมค่ะและแน่นอนว่าน้องเองก็ยังได้รับกำลังใจอย่างท่วมท้นนะคะหนึ่งในกำลังใจสำคัญเลยก็คือนางงามรุ่นพี่อแมน
ค่ะ
อืมโอ้สวยจังเลยอะ
ด้าชลิสาออบดัมนั่นเองคือสวยทุกคนอ่ะวันก่อนนะที่เจอนะคุณผู้ชมนะอแมนด้าค่ะ
โอ้โฮ
Miss Universe Thailand 2020 รุ่นพี่ของน้องแอนชิลีเปิดใจผ่านสื่อนะคะบอกว่าเชื่อว่าน้องสาวคนนี้ทำได้ดีที่สุดแล้วส่วนประเด็นดราม่าต่างๆเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้กับน้องแอนชิลีรับมือแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้ค่ะ
เอาจริงๆเราก็คิดว่าประเทศไทยจะเข้าไงคะแล้วพอไม่เข้าขึ้นมามันเป็นเหมือนแบบอาการช็อกไปนิดนึงว่าแบบอุ๊ยจริงเหรอ โหไม่อยากจะเชื่อแต่ก็เข้าใจนะคะมันเป็นเหมือนความรู้สึกเหมือนแบบหัวใจตกไปอยู่ตาตุ่มมาแบบเฮ้ยจริงเหรอ แต่อย่างที่บอกไปมันไม่เป็นไรเพราะน้องทำเต็มที่แล้ว แล้วก็การแข่งขันมันมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติ ตอนที่ด้าพูดคุยกับน้องเนี่ยเห็นถึงความตั้งใจของน้องเลยค่ะ เรามาอยู่จุดนี้แล้วอ่ะมันไม่มีอะไรที่จะเสียแล้วเราต้องทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง แต่ด้วยเวลาอาจจะจำกัดของน้องด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรน้องทำดีที่สุดแล้ว
อย่างที่อแมนด้าบอกนะคุณผู้ชมนะการแข่งขันมีแพ้มีชนะไม่เป็นไรแล้วการแข่งขันมันก็จบไปแล้วณจุดนั้นบนเวทีวันนั้นน้องทำเต็มที่ไปแล้วนะคะส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะเป็นนางงามคนดังเหมือนกันพรฟ้าปุณิกาหนึ่งในรุ่นพี่คนนี้คนสำคัญนะเพราะว่าพร
ค่ะ อืม
อืม
ฟ้าเนี่ยเป็นคนฝึกสอนในเรื่องของการเดินให้กับน้องแอนชิลี
ค่ะ
เธอก็ขอออกโรงเคลียร์หน่อยแล้วกันกระแสเมาส์แรงบอกว่าแอนชิลีเนี่ยแหมซ้อมเดินแค่ครั้งเดียวเองและตอนมาซ้อมเดินเนี่ยก็ขาดความตั้งใจด้วยจนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแฟนนางงามผิดหวังเรื่อง performance บนเวทีอย่างหนักเรื่องนี้เท็จจริงเป็นยังไงไปฟังคำตอบจากพรฟ้าคนที่สอนแอนชิลีมากับมือค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าแม่ปุ้ยน่าจะชี้แจงรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือมันก็เป็นแผนของกองประกวดด้วยนะคะ รวมถึงด้วยเวลาที่รัดกุมมันก็ ถามว่าเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่ แต่ถามว่าจะเป็นรอบเดียวหรือว่าอะไรกี่ครั้งเนี่ยแม่ปุ้ยได้ลง detail ไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ตรงนี้ก็ขอให้แม่ปุ้ยเป็นคนตอบแล้วกันค่ะว่าเป็นคนที่ส่งข้อความไปหาน้องตลอดนะคะ ตั้งแต่ตอนที่น้องประกวดอยู่ตรงที่นู่นแล้วนะคะ รวมถึงให้เทคนิคนู่นนี่นั่นไปแล้วก็ ส่งไปในโน้ตของไลน์เรียบร้อยแล้ว แอนทำเต็มที่มากๆนะคะ ในการประกวดครั้งนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ แอนเป็นคนที่มีความตั้งใจ ต่อให้เขาจะไม่มีประสบการณ์ในการประกวดก็ตาม แต่ว่าแอนเป็นคนที่มีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ
อืม
เวทีแรกเวทีใหญ่ระดับโลกสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งนะถือว่าน้องก็ทำเต็มที่แล้วถึงแม้ว่าแอนชิลีเองเนี่ยจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบ
ค่ะ อืม ค่ะ
16 คนสุดท้ายหรือว่าไม่ได้โอกาสใกล้คว้ามงสามมาอย่างที่แฟนๆตั้งใจคุณผู้ชมแต่อย่างหนึ่งเลยที่น้องทำสำเร็จนั่นก็คือโครงการ
อืม ค่ะ อืม
Real Size Beauty ของน้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่หลายคน
ค่ะ
พูดถึงปากต่อปากแล้วก็ทำให้กระตุ้นจิตสำนึก
อืม
ค่ะ
กระตุ้นความคิดเปลี่ยน mindset ต่างๆของคนในสังคมมากขึ้นนะคะเพราะว่าทุกไซส์มีความสวยในตัวของตัวเองอยู่แล้ว
อืม
ใช่
Real Size Beauty จะอ้วนจะผอมจะดำจะขาวทุกคนคือมีความสวยในแบบฉบับของตัวเองนะคะ
ค่ะ อืม เดี๋ยววันพุธน้องมาบันเทิงไทยรัฐ
โอ้ดีจัง
เดี๋ยวได้เจอตัวเป็นๆนะคะ
อืม